ธรณีสยาม ใครใช้ก็ดี ใครใช้ก็ชอบ การันตีจากปากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ผมชื่ออนันต์ติพืช อยู่สวนตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เมื่อก่อนที่ไม่ใช่ธรณีสยาม เป็นเชื้อราเป็นท็อป ราสีชมพูเยอะ ต้นเหลืองต้นตายเยอะครับ พอใช้ธรณีสยามอาการดีขึ้น ทุกวันนี้ งามดีครับสวยดี ใบออกเงาออกอะไรสมบูรณ์ พอใจมากครับที่ใช่ของธรณีสยาม ใช้มา2 ปีได้ผลผลิตมากขึ้นครับ พอใจมากๆเลยครับ ผลผลิตได้เพิ่มอีกประมาณ10 ตันได้ครับ แล้วก็ได้เยอะกว่าเก่าแล้วลงทุนน้อยกว่าเก่าครับ ผมการันตีให้ครับ ผมใช่มาดูได้เลยครับที่สวน อำเภอขลุงเนี่ยตำบลตกพรมเนี่ย มาดูได้เลยครับ ผ่านมาแวะเวียนได้ครับ ฝากถึงเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านและชาวสวนทุกคนทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ให้ใช้ธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงครับ ประหยัดต้นทุนเยอะ รายได้เยอะกว่าเก่าครับผลผลิตได้มากกว่าเก่าเยอะ ลดต้นทุนเยอะครับธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงครับ
ธรณีสยามใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง กล้าท้าให้ลอง ไม่เห็นผล ยินดีคืนเงิน2 เท่า